ดาวร้ายจอมสิงสิงกรสด ออกมายืนสดกรอนสิง ดาวร้ายจอมสิงผมคือสิงกรสดออกมาก็ยืนสดกรอนสิง ไอ้ดาวร้ายรุ่นน้องสมองก็นิ่งเรื่องเล่นก็ไม่มีกิ่งเคเก เมื่อเป็นดาวร้ายก็ต้องให้รุนแรงเรื่องเล่น พลิกแพลงผกพันเป็นโกงต้องกล้าเล่นกากันเพราะรีราเชิงชันไม่เช ก็รีราลูกเล่นผมมันเน้นตลอดบางครั้งแทบไม่รอดรอแรเล่นพลาดขึ้นมาถูกด่าแม่ไอตัวโกงต่อแต่อาเต ไม่สบอารมณ์นั่งชมดาวร้ายกราบคอนออภัยแม่พอเล่นก็คงกว่าใครท่านใจทุกคอดาวร้ายเมืองจอระเข้ ถ้าเปรียบทองคำผมต้องงามกว่าใครทองคำน่าไม่ใช่ ทองเค
ดาวร้ายชโลมใจบางระจันครับพี่น้อง
เอาซะหน่อย ขอบคุณมากนะครับไม่เคยมาเล่นเลยที่นี่ ครั้งนี้ครั้งแรกเลยทีเดียวเชียวเนียว ใครจะช่วงชิง กับสมิงมัดชา ก็ต้องเสียเวลาเดือดร้อน ใครเป็นศัตรูเรารู้ต้องตอนต้องถูกเราสอนหัวเสียมีน้องยอดมิงสมิงพ่อเมือง มีน้องยอดมิง สมิงพ่อมอนไปหาน้องก่อนดีกว่า ก็อยากได้เมืองอังวะใครจะมาว่าไม่มัวลีลาโลเล ร้องไหวเล่นไหวใช้เป็นอาวุธยืดยาดมันคือจุด จำเจ